ก็กราบสวัสดีทุกท่านในรายการไฟอโลนครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน EP 2 <laughs> อยู่กับเป็กเจ้าเก่าครับเป็กคุง ขอเสียงหน่อย
อ่า
EP แรกเป็นไง บอกแล้วให้หายคิดถึง
เออ EP แรกบอกแล้วติดลิขสิทธิ์เพลง
ไม่ใช่ EP แรก EP แรกคือทำไปแล้ว แล้วก็ไม่ทำอีกเลยเพราะง่วงนอนอย่างเดียว
เคลียร์
ตอนนี้มีกำลังใจแล้ว เนื่องจากมีคอมเมนต์คนหนึ่งนะทำให้ชื่นใจ โอเค กลับมาทำต่อ ผ่านไป1สัปดาห์เนี่ย เกือบ2แล้วนะ
ความจริงจะอัดเร็วอะแหละแต่คือมันไม่ไหวอะมันง่วง
ใช่ มันง่วงไม่ไหวบอกภาระที่บ้านเยอะแยะมากมาย ดูแลยาก มา วันนี้เราไป ล่าโปเกมอนกัน
ขอละ
ตอนที่ผมหลับอยู่
เก็บไอพีคอนแบบ
ไอ้ เป๊กมันทำโปเกบอลให้ ดูดิ
แม่งAFK
<laughs>
ในเซิร์ฟด้วยกันแล้วแต่แม่งหลับ
ไปดิ ขึ้นไปดิ กลางคืน
ไม่ได้เอาโปเกบอล กลางคืนแล้วฝนตกด้วย
<laughs>
ตัวอะไรเกิดวะเนี่ย
เฮ้ย ต้องมีแล้วอย่างนี้ ไปตรงตา อ้าวโห frame rate ร่วงเลย และคุณทีม
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอจุดพิกัดบ้านก่อน
มา และคุณก็และคุณมา และคุณดิ
รอแป๊บนะจะขอจุดพิกัดบ้าน
และคุณก็และคุณดิ
โปเกมอนอย่าเพิ่งท้าตีดิ
ผมกดมั่วนะ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเล่น
ไม่จ้าเองต้องไปดูท่าก่อนว่าท่าไหนเองแรง
ที่ท่าเนี่ย
กด E แล้วกดคลิกขวาที่โปเกมอน แล้วก็เลือกstatus มั้ง
เฮ้ย โอ้โห และคูณ และคูณ และหาร และบวก โอ้โห แตก โปเกมอนกูแตก
จ้าเองอยู่ตรงไหนเองเดินตรงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ เอาดิ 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 โดนกู หินกูโหดนะเว้ย
โอเคเดี๋ยวไปกัดละ
หินกูโหดนะเว้ย ต่อย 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 ต่อยทีนึง
หินไม่ใช่โหดเลยหินถึก
อืม
ถึกไม่พออยู่ดีๆตีแรงด้วย
อุ้ย ต่อยดิ โอ้ย มึงใช้อะไรต่อย
เอ็งอยู่ตรงไหนอะจ๊ะเอ็งอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้ ทั้งแม่งฆ่าแม่งทิ้งเลย เฮ้ย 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 เกมพลิกนั่นน่ะ เผ็ดนะ เผ็ดนะ ร้อนนะ กูน่ะร้อนแน่ โอ้โห
เอ็งอยู่ไหนวะ
Thunderbolt
เอ็งอยู่ไหน
ทำไมพวกมันถึงชนะโปเกมอนฆ่าได้
เอ๊ะ
บาสกะ
ตกใจตะขาบอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยจะโดนบัฟเดินเนื้อไปเลยทั้งหนาว
ติดบัฟเหรอ
โอ้โหปิกาจูแตกไปตากูวิ่ง <laughs> โอ้แตกหมด
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
สวยพี่สวย
เอ็งอยู่ไหน นี่ไงจะเจอไอ้ต้นไอ้
มานี่มา
ต้นไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยมันรอดได้ อะไรกัน
กูเห็นไอ้ตัวที่มันเป็นตะขาบ ไม่ไหวละตีแม่ง
เฮ้ยมันรอดได้คุณผู้ชม ต้องจับให้ได้แลกคูณเนี่ยคุณท่านเตะละ จับเสร็จเอาไปเผาลาวาแม่ง
ไอ้ไหน เออตรงมาแบบนั้นแหละอย่าเอียง ตรงมาเลย
เฮ้ย
มันจะมี
เฮ้ยผู้ชายผู้หญิงน่ารัก
อะไรวะ
น่ารัก
อะไรวะ
เอ้ยขอจีบได้ไหมเธอ ขอจีบได้ไหมโอ้ยใส่ชุดปิกาจูด้วยอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
ได้ชุดแมวดิ เอ้ยไปไหนโอ้โหเดอะแฟต <laughs> อ่ะไปกว่านี้
โอ้
โอ้ย
กลับไปหิวนะ
มีไหม โปเกมอนแตกไง
กลับไปหิวยาวๆ
กดตัวอะไรให้กดตัวอะไรให้อาหารนะ
โอ้ไอตัวนี้หิวเรื่อยๆเลย ไม่รู้ดิ
อ๋อนี่ไงคลิกขวา นี่อะไร ได้อะไรอ่ะ มาสกะ
อ๋อไอตัวนี้กูตีตายแล้ว
ไม่
ต้อง
เป็นไงความแม่น
ใช้อัลตราบอล
เป็นไงความแม่นของผมคุณผู้ชม
แตก
ควย
<laughs> มึงต้องตีให้เลือดมันน้อยก่อน ใช้ตัวหินตีเอาแตกตี
เออ
ใช้ตัวหินตีใช้ตัวหินตีใช้ตัวหินตีมันก่อน
อ้าวเฮ้ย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 
ไอ้จับ ติดนะติดนะ
นั่นไงกูว่าละ ควยเอ้ยอะไรเนี่ยโปเกมอนกูเต็ม
เรียบร้อย มาไม่ได้กูตีอยู่ กูตีอยู่ไอ้เหี้ยแม่ง หายหลับแล้ว
โอ้ตัวอะไรน่ะ ตัวเนี้ย
จ๊ะมึงดูกูจับนะจ๊ะ
ฮะ ควายมันขี่ได้
โอ้
<laughs>
โห จับไม่ได้ โอ้ ตีให้ตายเลยไหมเนี่ย
โปเกบอลกูแตกเลย
My friend
โอ้โห โอ้โห ปากขนาดนี้ยังแหลกโอ้โหต้องคิดยังไงวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมากู ไป ทีเดียวไปอ้าวเหี้ยอะไรนะ โดนเขาตีตายนะ <laughs>
ห่วยฮะขัวมึงเอ้ย หิวอยู่ได้เหี้ย
เออเอาหน่อยเดี๋ยวเอาหน่อย
หิวซะไม่มีที่สิ้นสุดเลย
เฮ้ยเกือบ
แม่งหิวเรื่อยๆอ่ะ สองรอบแล้ว แล้วกูก็เห็นโปเกมอนเทรนเนอร์วิ่งไปวิ่งมา เองจะจับเอาแล้วใช่ไหม
เรามาหาทรัพยากร ฮะ
เองจะจับเอาใช่ไหมเองจะไม่ตีใช่ไหมเพราะโปเกมอนไม่มี
ตายหมดแล้วเว้ย ข้าได้ตายไปแล้วจิน
แต่กูตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวสุดท้ายตีกับเวล มันเวล15นะแต่ตอนนั้นกูตีไอตัวเวล28เลยอะ
ข้าได้ตายไปแล้วอนาคาเลย
เอ้าไอ้เหี้ยไปปาโดนตัวข้างหลังเวรละ
กินลูก
อ้าวติดด้วยนะ
เฮ้ยโปเกมอนแถวนี้แม่งสดจังวะ เฮ้ยนั่นมันม้าเปกาซัสนี่ เฮ้ยเปกาซัสว่ะ เรียบร้อย จงมาเป็นของข้า
จ๊ะกูจับได้จ๊ะ
โอ้ย เออ
ไอ้จ๊ะกูจับได้
เลยด้วย
จับได้แต่กูมีตัวโปเกมอนแค่ตัวนี้ตัวเดียวด้วย
จงมาเป็นของข้า จงมาเป็นของโอ้ยมึงก็ด่าเกิน จงมาเป็นของข้า
จ๊ะอยู่ไหนอะ
ม้าบินได้ เฮ้ยติดด้วย เอาเรื่อง
เอ็งอยู่ไหนอะ จ๊ะเพื่อนเจ้าอยู่ไหน
ฮะ
หมายเฟรนเจ้าอยู่ไหน
อยู่ลบเอ้ยอยู่584แล้วลบ44
584 ลบ 40
ลบ40
อยู่ใกล้ๆเขาใช่ไหม
เฮ้ย เจอต้นไม้ม่วงว่ะฮัลโหล
ทำไม่ได้อะ
เอาตาบอลเลยนะ
ไม่ดิอัลตร้าบอลดำกับเหลือง
ม่วงป่ะ น้ำเงินดิ
น้ำเงินไม่ใช่อัลตร้าบอลนะ
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้อะ
อันนี้กูวิ่งมาไกลแล้วเว้ย วิ่งตรงมา
อยู่ไหนเนี่ย
วิ่งตรงมา
ลง500เหรอ
โอ้โหโคตรแหลกเลยเฮียวิ่งเปิดแบบ
โอ้จ้าไอ้เฮียวัวกับพากูตายไอ้เฮียเอ้ย
สีอะไรเนี่ยสีน้ำเงิน โอ้ย
ไม่ต้องมองจะพากูตายวันนี้แหละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก
อะไรอ่ะ
แหลกขั้นสุดยอดเลย
ทำไมเซิร์ฟแหลกวะ
ไม่กูเนี่ยแหลก
กูขี่โปเกมอนไม่งโคตรแหลก500กับลบ40
สีขาวมีแล้ว แดงมีแล้วน้ำเงินยังไม่มี เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโปเกมอนเซ็นเตอร์ทีมเอาแล้วมึง ทำอะไรกูไว้ฮะ ทำตีอะไรกูไว้อ้าวนั่นมัน ม้า
อย่าว่านะฮิวเสร็จไล่ฆ่าต่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า จงตื่น เรากองทัพของข้า มา พร้อมบวกและไอสัตว์ จงออกมา เอาส้มไปกิน
วิกัดเท่าไหร่เนี่ย
จงออกมาเอาส้มไปกิน
จ้าเพื่อนขอพิกัดหน่อย
เอาส้มไปกิน อ่ะมึงแดกส้มด้วยเหรอ มึงไปไหนอ่ะ เฮ้ย
โอเคเห็นละ
ตื้อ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 โอ้แรงจังเลย <laughs> พี่แก ช็อตไปช็อตมัน ทำงานดีนี่ ช็อตมัน ลางไม่ดีอีกแล้วเอาดิเอาดิ ปิกาจูโหนะเว้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่เนี้ยนเหรอ
เฮ็ดขี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเนเก้น โอ้กูแตก ธาตุมืดเจอธาตุไฟหน่อยสว่างสว่างหน่อย ตะกะเหี้ยกูเนี่ย
เชื่อตะกาเลยโคตรเหี้ยเลย
อ้าวโดนบัฟโดนบัฟ เหี้ยสโมกสโมกไม่เห็นไม่เห็น เหี้ยกูโดนอะไร
นกทาเกดูดกูเหี้ยตีทีเดียวตาย
เอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดโอ้ยงูฉกโอ้ยอย่าพึ่งมึงเป็นพิษไหมเนี่ยเหี้ยมันมีพิษนี่หว่า22 แอกแทก อีกนิดเดียวโดนเบิร์นโดนเบิร์นโดนเบิร์น อ้าวเฮียหายเบิร์นแล้วอะไรวะ คาปิกาจูกูเหรอ จะหวังจะได้รอด เฮ้ยปิกาจูกูอ่อนจังวะ เฮ้ยมีคนท้าว่ะปิกาจูจัดการดิ
มีแต่คนมามันมีแต่ตัวท้ากูแล้วก็ตาย
หมาปักนี่หน้านะหน้านะลายต่อไปถ้าวิ่งมาหากูเนี่ย
จะ
ฮะ
เวลาลงคลิปเองนี่กี่โมง
ตอนไหนก็ได้ เฮ้ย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 ปิกาจูปิกาจูไม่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 
ตีอะไรอ่ะ เออเดียว
มา สู้กับตัวเท่าๆกันหน่อยเว้ย หมากัดมังกรเฮีย
เดี๋ยวมังกรมึงเอ็นี่ไม่ใช่เหรอ กายล่าง เวลไหนมันกายล่างวะหรือว่าแล้วแต่ตัว
30 30ป่ะวะไม่รู้ เยอะอะ มันเยอะใช้เยอะ
45เหรอ
อือฮึ เอาดิเอาดิโดนเบิร์นด้วยอู้เจ็บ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 ซ้ำดิซ้ำดิ
เออ
ทำอะไรปิกาจูกูปิกาจูเวลอัพ
กดผิดกดผิด เดี๋ยว อันนี้คือม้ามึงท่านมืดเหรอ
หมากู
หมาเหรอท่านมืดเหรอ
และคูณธาตุมืด ไอ้เหี้ยแม่งเก็บสี่เลยนะ เก็บโปเกมอนกูเก็บสี่เลยนะโอ้โหเกินไป
มันทำให้เบิร์นหรือว่าทำให้หลับวะ เนี่ย
สายฟ้า
ตัวเนี้ยทำให้หลับเนี่ย ตัวของกูเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
เฮ้ยได้เนื้อหมู เฮ้ยให้กระดูกด้วย
เออ
เก็บดิ
กูก็ได้เอาไปทำอะไรได้วะ
อะไรวะ ไม่ห้าวนะกูห้าวเองมา
เออกูก็ห้าวเองเนี่ยไปตีเวลเยอะๆเนี่ย
เฮ้ย ได้เวลาตายของเจ้าแล้ว
EP นี้
My turn
ก็จะเห็นแค่ตี ล่าโปเกมอน
ตื้อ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 แตกแตกแตกกูแตก
จ้า
ไอ้เหี้ยนี่ได้อ่ะตา
จ้า แล้วตาต้ามันกลายร่างเป็นอะไร
ไม่รู้กลายเป็นกบมั้ง
<laughs> อนาถเลย
<laughs>
จากหนูก็ไปกบ
ปีกะ แอแทกเลยลูกกลัวอะไร
ปีก จู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบินมาแล้ว เออไอ้เหี้ยอ่อนจังวะ โอ้ อะไร เฮ้ยไอ้ตุ่นเวล13กลัวแล้วเลือดเหลือเท่าเนี้ย ซ่าพอน้อง อายุโอ้โหอายุกูยังจะบอกอายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
<laughs> แม่งตกไปกับตาย
ทำไมของกูมีแต่บัฟไว้เฮีย มังกรก็โคตรกระโปงเลย
บัฟมันก็ดีไง แม่งทำอะไรเราไม่ได้ไง
ตีดิ ผมไม่ตีนะมึงโดนอะไรเนี่ย โอ้ยแรงแรงแรง โอ้ยไอ้เชี่ยมึงโดนอะไรเนี่ยมึงโดนฟันแทะตายอะ
อนาถนะจะอนาถ
เลเวล17จะแพ้เลเวล13อะทุกคนคิดเอาอะ จับแมวดีกว่าเมื่อกี้เห็นแมวป่ะ
แมวไหนอะแมวเหลืองไอเหมือนกลัวนะ
จับแมวว่ะน่ารักดี ใช้อัลต้าบอลจับแม่งโหดเกิน
โอ้จ้ามึงไม่ใช้เนี่ยเน็ตบอลอะ กูทำไว้ให้ตั้งเยอะหรือว่ามึงมีนิดเดียว
มีตั้ง6กูปาเล่นไป2อัน
โอ้โหกูมีตั้ง30
เอ้ยติดแล้วจังหวะนี้รอที่บ้าน
ลาตาต้า มานี่ลาตาต้า ลาตาต้า
แมวเยอะจังวะ
ตัวไหน
แมวห้าว่าแมว
แมว
แมวห้าว่ามีใครห้าบ้างฮะเรา
แมวเวลเท่าไหร่ละ แมวเวลเท่าไหร่20ละ
เฮ้ยนั่นมัน เจ้าเป็นใครกัน คุยกับปิกาจูหน่อยไหม ปิกาจูยังไม่กล้าเลย โอ้ ปิกาจูช็อตมันเลยแล้วกูโดนน้ำซัดพระโดนน้ำซัดตายไหม อ้าวเฮ้ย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 
น้ำมันจะสู้สายฟ้าเหรอ
นี่ไงน้ำสู้สายฟ้านี่ไง
เออ เขินเลยนะ
กดอย่างเดียวกู quick attack อย่างเดียวอ่ะกู quick attack เอาหางตบแม่งไอ้สัส มา อะไรกลัวอะไรโอ้ ไอบิซอ ไอบิซ่าเฮียอะไรไป
โอ้จ้าไม่มีใครสู้กับนกกูเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย กูโดนน้ำซัดตาย
มึงตีกับไอ้นี่เหรอโปเกมอนเทรนเนอร์
อ่ะ มา กดมั่วแล้วกูกดมั่วแล้วไม่รู้ <laughs> ใช่ไม่เลย
โอ้โหกูตีทีเดียวตาย
นี่ดากอนบัสตาย เฮ้ย มันมีคู่แฝดอย่างเรา ไม่ เราคือตัวจริงมันคือตัวปลอม ตายซะ
ข้าคือโปเกมอนเทรนเนอร์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลเวล7จะแพ้เลเวล8เอ้ยเลเวล7จะชนะเลเวล18
จ้าจ้า มึงมานี่จ้า
ไอ้เหี้ยโปเกมอนนี้ไม่ work
มึงตีเสร็จแล้วมึงมาหากู
มาหมาน้อยมานะ ได้ โอ้แรงจังเลยน้ำซัดโด่งโดนแมวข่วนแน่ โอ้ยเจ็บจังเลย เฮ้ยมานากูรถเนี่ย
เดี๋ยวมานานรถได้ไง
เฮ้ยมันตีกูมานารถ
เดี๋ยวไม่ได้ XP ไม่ใช่เหรอ
เออ XP ดีกว่า XP
XP มันเพิ่มไม่ใช่เหรอ
เวลอัพ แสนแอคแท็ก เรียบร้อยโดนบัฟได้แดดแดก โอ้คุณโดนเรกาวตีตายเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะไม่เคยเล่น
อะไรอะ
มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ยืนนิ่งๆเหรอ ยืนนิ่งๆให้เขาตีเนี่ยโอ้มึงฉลาดเกิน โอ้โหเฮ้ย มีกี่ตัวเนี่ย
รู้สึกว่านกเริ่มไม่มีประโยชน์
แยกล่างเหรอ ว้า
ตีใครไม่เข้า
อะไรเนี่ยนกปัญญาอ่อนนี่เหี้ย
นกตีใครไม่เข้าเลย โดนตีตาย
จะหิวตายแล้วเนี่ย เป๊กกูหิวตายแล้วเป๊ก
<laughs> มีอาหารอยู่ นี่โปเกมอนเทรนเนอร์มายืนดูกูตี จะ
เป๊กกูหิวตายแล้วเป๊ก
มานี่มานี่มานี่ อยู่ไหนอะ
ยิ่งวิ่งอยู่แถวนี้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มานี่ เอา
ไหนเป๊ก
อยู่ใกล้ๆโอ้โหกูจะจับตัวนี้แม่งตีแตกเฉย
ความแม่นระดับ OP
ไม่โดน
เออโดนไหมดิมึงมีขนไม่ใช่มึงแพ้ไฟอ่ะ เฮ้ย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  เอาดิเอาดิใครจะตายก่อนอ่ะเออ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 กูจะตายแล้วน่ะ เออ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 
เชี่ยหนูตีกูทีเดียวตาย
ปิกาจูมาปิดงานลูก
โอ้เวล29ไม่น่าแปลก จะ โดนหนูตีไปตายไป4ตัวละ
อือหือ
ทีเดียวด้วย
อือหือ อือหือ
เราจะมาจับโปเกมอนหรือว่าเรา
อืม
ฆ่าไป50ตัวแล้วมึง โอ้โหเราจะมาตีโปเกมอนหรือว่าเราจะมาโดนโปเกมอนตีวะ โอ้กูแตก จับแม่ง
เนื้อไปไหน ไม่ได้ข่าวเก็บเนื้อมานี่ เกมบากาเอานี่ อิ่มอร่อย ไม่ตัวอะไรอ่ะ ทีม ตัวอะไรอ่ะ งูเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ งูยักษ์เหรอ เอ้ยตัวอะไรเหลืองๆนะ เอ้ไม่มีเว้ย เฮ้ย แพะจับไปแล้ว เดี๋ยวตัวในป่า เฮ้ย ยังไม่สู้ ยังเด็กเกินไป จับ จับ จับให้หมด จะให้เหลือ จับให้หมด จะฟัก ก็มาจ่ายพวกนี้ก็ได้ <coughs> เอ้ยบ้านทางไหนเอ่ย เป็ก
ฮะ
เจอกันที่บ้าน
ไปทำอะไร
กับบ้านนี่รออะไร
ไปเอาคอลเลกชันเหรอ หาเรื่อง
อยู่พิกัดอะไรนะ
ตอนนี้กูอยู่3045254
กูจะเจอบ้านแล้วก่อนมึง
ใช่กูตีโปเกมอนอยู่
เฮ้ยเดินดีๆไม่งั้นกูตกตายแน่ๆ กลับบ้านแล้วคิดถึงยังเลย โอเคตอนนี้เลเวล อมิลอนก็เยอะอยู่นะ พอสมควร เรามาดูคอลเลกชันกันดีกว่าคุณผู้ชม
เดี๋ยวไอคนทำโปเกบอลอะเดี๋ยวรอมันมา เรา
ตอนนี้ละ เราก็มีม้ายูนิคอร์นนะ โอนิต้า
จะ ปิ้ว
เอรอนฮะ
ป่าไข่ใช่มึง
เหมียว สไวซีไวเปอร์ รัตทุย
กู
เนียน
เกลียดชื่อรัตทุยว่ะ
มาลีฟ ใช่เมอร์ลีฟดิเมอร์ลีฟ
ทำไมมึงต้องตั้งชื่อมันว่ารัตทุยวะ
มาลีฟ เจน อ๋อโอเคคอลเลกชันเรามีแค่นี้เราจะเอาตัวกากาเข้าไป <laughs> ไอ้ตัว warp นี่สำคัญเลยนะนี่คือพลิกชีวิตเลยนะไอ้ตัว warp
เรามันเอาไปหนียังไงวะ
บอกให้ เอาไว้หนีไง
ยังไงอ่ะ
คือมัน ถ้าตัวโหดถ้าไอ้ตัว warp เวลโหดๆอ่ะแม่งหนีง่าย
คือเอาไว้หนีตัวอื่นที่มันไม่ให้เราหนีใช่ไหม
ได้ เราจะเอาตัวธาตุน้ำไปดีกว่า เรามีสายฟ้ามีมืดมีไฟมีน้ำมีหิน มีหนีครบ ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างแล้วนะ
โอ้ยเนาะ
ตัวอะไรมันคิด อาจจะน่าเบื่อนะแต่ดูไปเถอะดูสนุก
ว่ายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโปเกมอนเลยดูเฉยๆแต่ไม่รู้อะไรเลย
ดูเฉยๆไม่เคยดูไม่เคยดูเลย
เพิ่งมาเล่นครั้งแรกก็เนี่ย
ดูนิดหน่อย
ดูก็ดูผ่านๆอะดูก็ดูผ่าน
ดูนิดหน่อย ดูผ่านๆแต่เล่นไม่รู้มึนหมดละ
ๆดูมันคนละเวอร์ชันอีกอะเอาง่าย
โอเค เป๊ก
ๆว่า
ไปได้เวลาจบรายการแล้ว
เออ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะฮะและอย่าลืมไปกดช่องเป๊กคุงด้วยครับผม เป๊กหันมาดิ ถอดเสื้อดิ
นั่นแน่
นี่เหี้ยตัวใสเลยโอเคคลิปนี้บายครับผม แล้วเจอกัน